สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟซีเบิร์ดสู่หม่องสู่บ่อนล่ะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟซีเบิร์ดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ มีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ จิตใจเบิกบานเด้อครับเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามาปล่อยว่าวอีกคือเก่าครับผม ว่าวสิปล่อยก็เป็นว่าวอีกุดนี่แหละครับผม ว่าวอีป้องถอดหางขนาด 2 เมตร ของพ่อใหญ่ชายแหละครับผม กับว่าวเครื่องบิน ขนาดเมตร 50 ครับผม สภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าลมกลับมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลมแฮงๆ ครับผม ลมมาตั้งแต่ 3 ทุ่มมื้อคืน จนฮอดเดี๋ยวนี้ลมก็ยังแฮงอยู่ครับผม ก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปฮอดมื้อใดเนาะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจนำเพื่อนๆ ชาวว่าวเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะครับผม พ่อใหญ่ชายคือกันล่ะ ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงครับผม นี่ครับบรรยากาศกำลังดีๆ พี่น้อง ดีใจนำพี่น้องชาวว่าว ที่ได้จวด สายจวด สายบินทั้งหลายแหละครับผม พ่อใหญ่ชายกับสายบิน มื้อนี้ก็สิมาทำการบินครับผม ซ้ำกำลังมีลม เดี๋ยวเบิดลมก็บ่ได้บินอีกครับผม เบิดลมก็ไปหาเฮ็ดแนวใหม่ ไปพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปทำการจวดการบินกันเลยครับผม เอาอีกุดขึ้นก่อนพี่น้อง เอาอีป้องขึ้นก่อนครับผม อีป้องถอดหางจั่งบ่เกะกะ ไปครับผม เดี๋ยวถ่าลมแป๊บหนึ่งพี่น้อง มาทำการบินอีกุดขนาด 2 เมตรกันเลยครับผม บินอีกุดแล้วจั่งสิขึ้นเครื่อง <laughs> อีกุดขนาด 2 เมตรกับสนูยางของพ่อใหญ่ชายแหละครับผม ลมมันก็ยังทันได้นิ่งพี่น้อง ครับผม ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ <laughs> ครับผม ลมกำลังมาพี่น้อง กดติดตามแล้วก็จวดกันบาดนี้ครับผม เอ้า ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับผม ไปอย่างสวยงามครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> อีกุดถอดหาง สองห้องถอดหางครับผม แต่กี้ก็ใส่หางอยู่มันเกะกะ บาดนี้ลองถอดออกเบิ่งกันหน้าแล้วก็เพิ่มหัวเข้าไปอีกครับผม ก็เพิ่มหัวเข้าไปหลายอยู่ มันจังอยู่ มันจังบินได้ครับผม ว่าวแนวนี้ถ้าเฮาบ่ใส่หางนี่มันต้องใส่หัวเป็นตัวพาไปครับผม เป็นตัวเดิน ต้องเน้นหัวครับผม หัวบ่พอนี่ก็หมุนติ้วติ้วสักเติงครับผม พู้นครับพี่น้อง เป็นไงครับผม โอ้ แน่นอนสุดยอดอีหลีครับ คุณครับผม เพดานบินก็สิอยู่ประมาณ 100 เมตรล่ะครับผม กำลังกินลมชมวิวอย่างสวยหรูอย่างสวยงาม เพลิดเพลินอยู่ทั้งชั้นบรรยากาศพุ่นครับผมใกล้ๆกับไอโอโนสเฟียร์พุ่นละ <laughs> เพิ่นครับผม ลีลาสวยงามพี่น้อง คุมลุมอยู่หางกับบ่มีครับผม บ่าวพิการบ่าวบ่มีหางครับบ่าวอาภัพ โอ้แน่นอนอีหลีพี่น้องสุดยอดสุดยอดครับผม ลีลาสวยงามครับ จนเขามาถามผมล่ะเขาว่าคือเฮ็ดขึ้นได้เขาว่า เฮ็ดจังไดว่าวอีกุดผมก็บอกว่าเฮ็ดธรรมดาล่ะเฮ็ดแบบดีๆงามขึ้นมาถ้าอยากบ่ใส่หางก็ใส่หัวเป็นโตเดินผมว่า บ่าวบ่มีหางมันใส่หัวเป็นโตเดินว่าโตผ้าโยกผ้าไปครับผม นั่นครับ ครับพี่น้องผม อาการบ่น่าเป็นห่วงดอกคิดว่าอยู่ได้เบิดคืนบ่าวดวงนี้ครับผม สนูก็ดังบ่หองดังบ่ ลั่นทงนะครับเป็นสนูแบบเสียงหนุ่มๆครับผม เสียงอยู่ได้เบิดเสียงอยู่ได้โดนน่ะนะจังสิเบิดคืนบ่เบิดคืนบ่ฮู้แต่ที่แน่คืออยู่ได้โดนเติบครับผม ครับบาดนี้เฮาก็มาปล่อยว่าวเครื่องบินเลยพี่น้องบาดนี้เอาเครื่องบินขึ้นไปบินตรวจการครับผม ไปบินตรวจสภาพอากาศ ครับพี่น้องผม บัดนี้เราก็มาลุ้นกับเครื่องบิน เมตร 50ตัวนี้เลยครับผมเพื่อขึ้นไปประชันกับอีกุด ตัวใดสิเป็นตัวใดไผสิเก่งกว่ากันครับผม เดี๋ยวถ่าลุ้นครับพี่น้องผม เอา3 2 1ไป ไปแล้วครับผมเครื่องบินไปแล้วครับ ขึ้นไปอย่างสวยงามครับผม ขึ้นไปในตำแหน่งเดียวกันพี่น้องบาดนี้ แต่ว่าคนละระดับเพดานบินครับผม โอ้สนูดังลั่นแล้วครับผม ดีอยู่วันไปคนละทางพี่น้อง โอ้ใครอยู่หอบังคับการบินแจ้งเตือนอยู่ครับผม บอกว่าจะบินเข้าใกล้กันเด้อว่าสัน อ้าวยังยับไปหากันอยู่ครับผม <laughs> สองดวงประชันกันครับผมพี่น้องมือนี่ <laughs> นั่นครับผม จักไผเป็นไผล่ะครับผม <laughs> แบบนี้ต้องได้ย้ายเด้อพี่น้องบ่ได้ถ้าบ่ย้ายนี่บ่งานเข้าครับผมแนวนี้ <laughs> อยู่นำกันลองซองเลยบาดนี้เอ้าระดับความสูงก็ใกล้เคียงกันอีกบาดนี้ <laughs> <laughs> เอ้า เป็นภาพที่ดูสวยงาม แต่มันสิบ่สวยงามเท่าเชือกพันกันครับผม งานเข้าตัวนั้น ไปย้ายเชือกออกก่อน ออกจากกันก่อนพี่น้อง ก่อนงานสิเข้าครับผม <laughs> ครับพี่น้องผม มุมมองด้านหน้าครับผม นี่ครับ ระหว่างอีกุดกับเครื่องบินครับผม มื้อนี้เป็นอีกุดปะทะเครื่องบิน พุ้นครับ เครื่องบินอยู่ทางฝั่งทางพุ้นครับผม ฉีกโตออกไปทางตะเวนตกครับผม ส่วนอีกุดหยับมาทาง เอ้ย ส่วนเครื่องบินหยับมาทางตะเวนออกหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับผม มุมมองด้านหน้าพี่น้อง เป็นภาพอันสวยงามครับพี่น้องผมนั่น สองดวงอยู่ในรัศมีบ่ห่างกันปานใดครับผม เพดานบินใกล้เคียงกันครับ พุ้นครับผม นั่นครับผม เป็นภาพที่สวยงามบ่พี่น้อง สองดวงคู่กันลองซอง <laughs> ครับผม ก็บ่ฮู้ว่าลมมันสิฮอดมื้อใดเนาะพี่น้อง เอามาหากัน เอามาหากันครับผม มาหากัน เอา เอา โอ้ เกือบไปแล้วพี่น้องนิดนึง ครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายย้ายก่อนครับผม คราวเดียว ครับพี่น้องผม เป็นอันว่ากะย้ายออกจากกันเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าไปย้ายเครื่องบินออกก่อน คาแต่ไล่เชือกใส่เครื่องบิน บ่าวอีกุดหัวสักลงบ่ฮู้เมื่อครับผม ไล่เชือกใส่บ่ทัน <laughs> ลงใส่บุนี่ได้ยินแต่เสียงเติงโลดทั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวผมไปเอามาเก็บ บ่มีปัญหาครับผม นั่นครับผม ระดับความสูงตอนนี้ก็บ่น่าสิต่ำกว่า 200 เมตร 200 เมตรพี่น้อง สูงเด้นี่ นี่ผมซูมให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ สูงครับผม ขนาดเชือก 3 มิลนี่ เบิดตั้งหนึ่ง ตั้งหนึ่งกับอีก ต่อใส่อีกครับผม ต่อใส่อีกหลายเติบอยู่ เชือก 3 มิลครึ่ง พุ้นครับผม นั่นครับผม ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนละครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายแล่นว่าวยามมื้อแลงครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่จากน้องส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม